นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ที่เห็นเบื้องหน้านี้ก็เป็นพิธีกรรมในการนอนเทียนบังเจ้ากรรมนายเวรเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเขาได้แต่เราใช้ในศาสตร์ของวิชาพลังของครูบาอาจารย์ในการที่จะบังกรรมนำพาชีวิตเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนี่เป็นวิชาของตำรับมอญพม่าเป็นวิชาที่ศักดิ์สิทธิ์มากในการที่จะทำให้ทุกคนได้ก้าวผ่านช่วงที่ชีวิตมีอุปสรรคนำพาไปสู่จุดที่สูงสุดได้ถ้าไม่ผ่านขั้นตอนการล้างหรือการบังเจ้ากรรมนายเวรจะไม่สามารถที่จะเสริมหรือจะเติมพลังได้เพราะเจ้ากรรมนายเวรยังบดบังท่านอยู่พิธีกรรมในการอาบน้ำมนต์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นการชำระล้างไม่ว่าจะเป็นธรณีสารหรือโดนลมเพลมพัดทำมาหากินไม่ขึ้นหรือเกิดอุปสรรคต่างๆแต่ที่นี่สำนักเทียนมงคลจักรวาลใช้ผานไถช้างสมัยก่อนใช้ช้างในการไถนาแล้วเราก็มาใช้ในความเข้มขลังนี้เพราะฉะนั้นถ้าได้อาบน้ำมนต์ผานไถช้างแล้วก็นั่นหมายถึงที่สุดไม่มีอะไรมาหยุดยั้งในความสำเร็จได้เพราะช้างถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มากใครที่ได้ทำถือว่าโชคดีมากๆค่ะ